สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำถาม ถามว่ามาเฮ็ดงานอยู่เกาหลี หรือญี่ปุ่นนะครับ เป็นคือคนไทยอยู่คล้ายๆมากับพม่าบ่ คล้ายกันนะครับ คนไทยกับคนไทยมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีใต้ เพราะว่าหนึ่ง เฮามาเป็นลูกน้องเขานะครับ เฮาอยากได้เงินเขานะครับ เฮาก็ต้องยอมเขานะครับ แต่ถ้าสิยอมหมดทุกอย่าง มันก็บ่ยอมหมดทุกอย่างนะครับ เขาเว้าหยังมาเฮาก็ได้แต่ครับอะครับ เขาสั่งงานมาเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ เพื่อแลกกันกับเงินนะครับ เกาหลีใต้ดีหม่องหนึ่งนะครับ บ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อนะครับ ค่าน้ำค่าไฟฟรีเบิดนะครับ อินเทอร์เน็ตไวไฟฟรีให้ใช้นะครับ คือนี่ข้อดีของเกาหลีนะครับ แต่เกาหลีนี่ส่วนมากสิบ้างานเบิดนะครับ คนดีก็มี คนบ่ดีก็มีนะครับ ขี้โกงก็หลายครับ เกาหลีใต้ครับ แต่ถ้าผมว่านี่ที่ผมอยู่นำนี่ เถ้าแก่นี่ก็สิบ้างานนะครับ แต่เราก็ดีครับ เพราะว่าเงินเราตรงนะครับ เงินออกตรง เงินเดือนขั้นต่ำอยู่เกาหลีตอนนี้น่าสิอยู่ 50,000 กว่านะครับ 52,000 53,000 นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามนี้ครับ อยากฮู้ก็คือนี่ครับ คือผมบอกไปแล้วนะครับ ถามว่าคือกันบ่ คล้ายๆกันนะครับ เกาหลีครับ คล้ายๆกันนะครับ อยากฮู้อิหยังอีกบ่ครับ เฮาเฮ็ดงานให้เขาได้นะครับ เขาก็ว่าเฮาดี เกาหลีครับ เฮ็ดงานบ่ได้เขาก็ว่าเฮาบ่ดีนะครับ เขาฮักก็มี เฮ็ดจั่งใดให้เขาฮักนะครับ เฮ็ดงานให้เขาได้ครับ เขาก็จะฮักครับ ถ้าเฮ็ดงานให้เขาบ่ได้ เขาก็บ่ฮักนะครับ นี่คือเกาหลีครับ เฮาทำงานแลกกับเงินนะครับ เพราะว่าเขาเอาเงินจ้างเฮานะครับ บ่ได้เอาอย่างอื่นจ้างนะครับ เอาเงินจ้างเฮา เวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย เขาก็พาเฮาไปรักษาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือดีอยู่นะครับ บ่ได้เสียเงินนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับคำถามครับ สวัสดีครับ